ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการสติมร้อนยางเรเดียลนะครับพร้อมกับเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องสติมร้อนจากคลิปที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะครับก็คือนะครับยางเรเดียลเส้นนี้มีอาการรั่วบริเวณขอบล้อขอบยางขอบแม็กนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหานะครับยางรั่วบริเวณขอบล้อขอบแม็กนี่แหละนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเราไปดูอุปกรณ์ที่จะสติมร้อนกันนะครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสติมร้อนนะครับอันดับแรกเลยก็คือตัวนี้ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ดำๆแท่งใหญ่ๆนี้นะครับก็คือแผ่นยางดิบนะครับเพื่อนๆแผ่นยางดิบนะครับที่เราไปสั่งซื้อหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ที่เขาเขียนว่ายางดิบเจ็ดขีดยางดิบแปดขีดนะครับเจ็ดขีดแปดขีดก็คือน้ำหนักนะครับเพื่อนๆน้ำหนักนะครับน้อยมากเยอะนะครับราคาถูกราคาแพงขึ้นอยู่กับน้ำหนักนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับอันดับต่อมาที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในกระป๋องนี้ที่กำลังจะงัดโซ่อยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยกำลังงัดโซ่ครับปล่อยงูก่อนพี่น้องนะครับปล่อยงูด้วยนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้บ่แมนยางมะตอยเด้อบ่แมนยางมะตอยนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นก็คือน้ำยาประสานนะครับเพื่อนๆน้ำยาประสานที่จะใช้ในการสติมร้อนนะครับทำมาจากแผ่นยางดิบละลายเบนซินนะครับแผ่นยางดิบก็คือตัวนี้นะครับตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอามาหย่อนลงไปแล้วก็เทเบนซินลงไปนะครับก็ละลายกันก็จะเป็นโคลนแบบนั้นเหมือนยางมะตอยนะครับที่อ่าต่อมานะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นผมถืออยู่นะครับก็คือชุดหัวเตาปะยางนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีซีแคมสำหรับกดหัวเตาปะยางนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยไม่นาสามพี่น้องนะครับเอามารองเวลากดหัวเตานะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับเราเห็นนะครับแผลรั่วแล้วเราก็ขัดทำความสะอาดแล้วก็เอาสว่านเจาะลงไปนะครับถ้าไม่มีสว่านเจาะก็เอาเหล็กแทงไหมนั่นแหละนะครับคว้านรูก่อนนะครับทำความสะอาดภายในรูขยายรูสักนิดนึงนะครับแล้วก็ตัดแผ่นยางดิบมาขนาดเท่าเล็บมือนะครับหรืออาจจะโตกว่าแผลแผลปะสักนิดนึงนะครับแล้วก็พับทับกันสองชั้นนะครับพับทับกันสองชั้นแล้วก็อ่าเวลาพับทับกันสองชั้นนะครับก็ให้มันโตกว่าแผลที่เราจะปะนิดนึงนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็นะครับเอานะครับน้ำยาประสานที่เราสร้างไว้นั่นแหละที่เราทำไว้นะครับมามาราดลงไปก่อนนะครับเป็นน้ำเชื่อมคือกันกับราดยางบะตอยนี่แหละครับเหมือนกันกับจะทำถนนลาดยางนั่นแหละนะครับเพื่อนๆอ้าวหลังจากที่ราดลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็แผ่นยางดิบมาแปะลงนะครับแผ่นยางดิบต้องเอาพลาสติกออกในเด้อ นะครับ หลังจากเอาแผ่นยางดิบมาแปะลงไปนะครับ บริเวณแผลที่เราจะปะเราก็เตาปะยางนะไปวางทาบลงไปนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ใช้ ซีแคมนะครับเป็นตัวบีบนะครับเพื่อนๆนี่บีบลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าโดยปกติแล้วผมจะทำงานอยู่หน้าร้านนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้งานหน้าร้านมันเต็มนะครับ ก็เลยต้องย้ายสถานที่มาเฮ็ดอยู่ในร้านพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นงานซ่าครับ ปกติผมจะวางบนแคร่ไม้นะครับเพื่อนๆนะครับ วางบนแคร่ไม้เราจะมีจังหวะใช้ซีแคมบีบนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเรา นะครับมาวางบนเข่าแบบนี้มันจะทำงานยากลำบากสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีโต๊ะมันจะเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็นะครับร้านเล็กๆอย่างเราไม่มีไม่ได้สั่งซื้อชุดเตาปะตัวใหญ่มานะครับ เราก็ซื้อเฉพาะหัวเตามานะครับ หัวเตาหนึ่งหัวก็ปะยางได้แล้วนะครับเพื่อนซีแคมหนึ่งตัวสามารถทำงานได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นใช้กดยางให้ตกขอบ ใช้ในการปะยางเรเดียลนะครับเพื่อนๆนะครับใช้เป็นปากกายึดอย่างอื่นก็ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากที่เรายึดเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เอาให้เพื่อนๆดูอีกซัดๆอีกสักรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ หัวเตาทับไว้ก็คือแผ่นยางดิบนะครับ กดปิดบริเวณแผลที่เราจะปะนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเราจะค้ำไว้แบบนี้วางไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราจัด ท่วงท่าจัดตำแหน่งได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆไปหานาฬิกา นะครับ มาทำการจับเวลานะครับ ข้างนอกนั่นงานเต็มเลยนะครับเพื่อนๆต้องรีบปะยางเรเดียลเส้นนี้นะครับ ไม่ใช่กินหมูนะงานเรเดียลนะครับเพื่อนๆแบบงานกินฝืดนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ เราไปได้นาฬิกามาแล้วนะครับ เราจะตั้งนาฬิกาไปที่สามนาทีนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเราจะตั้งเวลาในการใช้ความร้อนสามนาทีนะครับ ประมาณนั้นโดยประมาณนะครับเพื่อนๆหลังจากผ่านสามนาทีไปเราก็จะทิ้งให้เย็นอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากผ่านเวลาไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เราถอดเตาออกเราก็จะได้แผลปะมา เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะไม่สวยเด้อนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพสำหรับงานปะยางเรเดียลนะครับ นานๆมาทีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อ้าวไม่สวยแต่ว่าอยู่ชัวร์ไม่รั่วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเพื่อนๆอ่า หลังจากที่เราทำการประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆเราก็นะครับ หาวิธีนะครับทำให้ยางขึ้นขอบไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องดูนะครับว่านี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทุ้งนะครับ เพื่อให้ยางขึ้นขอบไม่ว่าจะเป็นงัดให้ยางมาอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นการใช้เข็มขัดรัดเพื่อบีบยางให้ติดกันกับกระทะล้อนะครับ ไม่งั้นยางไม่ขึ้นขอบนะครับเพื่อนๆนะครับในช่วงนี้ก็ให้เพื่อนๆชมไปนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่าทำไมผมถึงชอบสติมร้อนนะครับเพื่อนๆก็เพราะว่าในการสติมยางนะครับแบบร้อนนะครับ เป็นการละลายเนื้อยางดิบ ให้ไหลไปตามโพรงของยางนะครับ ยางบางทีมันรั่วมันเป็นโพรง นะครับ ถ้าเราเอาพลาสเตอร์มาแปะหรือว่าการสติมเย็นมันจะแปะเฉพาะด้านบน แต่ว่ายางมันอาจจะรั่วมาจากตำแหน่งอื่นแล้วมันไหลมาตามเส้นใยหรือว่าตามโพรงของยางมาออกจุดที่เราปะนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ การที่เราเอาพลาสเตอร์ไปปิด ไปปิดปากแผลด้านบนนะครับ ไม่สามารถช่วยให้ ยางอยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันรั่วมาจากจุดอื่นไงรั่วมาจากจุดอื่นแล้วมันมาออกตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราไปแปะข้างบนมันก็ลอดใต้อยู่ดี ลอดใต้แผลปะอยู่ดีนะครับ ดังนั้นนะครับถ้า นะครับ ถ้า ไม่อยากสติมร้อนนะครับ การสติมร้อนก็เป็นการละลายเนื้อยางดิบให้ไหลลงไปตามช่องว่างที่มันเกิดขึ้นภายในยางนั่นแหละนะครับ หรือว่าไปวิ่งไปตามรูรั่วรูแตกร้าวทั้งหลายแหล่นั่นแหละนะครับ มันจะเป็นการดีนะครับ ถ้า ใครไม่อยากสติมร้อนก็เป็นสติมดอกเห็ดปะดอกเห็ดนะครับ เพื่อนๆการปะดอกเห็ดนะครับ เพื่อนๆนึกถึงเห็ดเลยนะครับ ขาเห็ดนะครับ ขาของเห็ดนะครับ ขาของเห็ดหรือว่าต้นของเห็ดนั่นแหละนะครับ ก็จะแทงเข้าไปในเนื้อยางนะครับ จุดที่รั่วนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆส่วน ดอกเห็ดนะครับ ก็จะ ทำหน้าที่เหมือนกันกับสติมเย็นก็คือปิดปากแผลด้านบนนะครับ เพื่อนๆการ การที่เราใช้สติมดอกแบบสติมยางแบบดอกเห็ดนะครับเพื่อนๆก็คือเราจะ อุดแผลบริเวณหน้ายางได้ด้วย แล้วก็ปิดปากแผลด้านบนได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือการปะ ปะแบบดอกเห็ดนะครับเพื่อนๆนะครับ ในกรณีแทงไหมเราจะแทงไหมได้ เฉพาะกรณีที่ว่ายางใหม่นะครับเฉพาะกรณีที่ว่ายางใหม่ดอกยางหนา นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ยาง ยางดอกเยอะก็จริงครับ แต่ว่า ยางมันหมดสภาพ มันจะไม่รัดเส้นไหมนะครับเพื่อนๆมันจะไม่รัดเส้นไหมนะครับ แล้วก็ถ้ายางบาง นะครับ ถ้ายางบางนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ พื้นที่การบีบรัดเส้นไหมมันไม่มีนะครับเพื่อนๆมันมีโอกาสที่ไหมจะหลุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเป็นแผลแตกนะครับ แผลแตกนะครับ มันก็จะปะไม่ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ในกรณี ยางเรเดียลส่วนมากเขาก็จะเป็นสติมร้อนมากกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถไปอุด แผลได้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผลแตกลายงามันก็สามารถวิ่งไปอุดได้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับหลังจากที่ยางขึ้นขอบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เทสในอ่างไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยของการรั่วซึมแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ หมดปัญหาไปนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ แผลเดิมนะครับที่เขาเคยปะปะสติมเย็นมานะครับเพื่อนๆเขาสติมเย็นมาก่อนเรานะครับเพื่อนๆมันรั่วนะครับ ทีนี้เรามาสติมร้อนก็จบปัญหาไป นะครับเพื่อนๆนะตรงจุดนี้นะครับก็ นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าขอบยางก็ไม่ได้รั่วแล้วนะครับ เทสทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเอาเทสให้ดูอีกหนึ่งรอบช้าๆนะครับ ถ้ารั่วมันขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆเป็นฟองน้ำขึ้นแล้วแหละนะครับ เพื่อนๆตอนนี้อยู่ชัวร์นะครับ ในขั้นตอนของการแก้ไขปัญหายางรั่วบริเวณขอบยางนะครับ ในขั้นตอนการประกอบเพื่อนๆอาจจะใช้ซิลิโคนยิง ใช้กาวดำนะครับ หรือว่าเขาจะมีครีมทาขอบยางขายนะครับเพื่อนๆหรือ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำยาประสานทาก็ได้นะครับ น้ำยาประสานตัวที่เราสร้างขึ้นมานั่นแหละนะครับ ทาบริเวณขอบยางแต่เคสนี้ผมใช้เป็นจาระบีเด้อ นะผมใช้เป็นจาระบีทาขอบยางนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เทคนิคการปะยางมันก็มีอยู่แค่นี้ แต่ว่า ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในขั้นตอนของการทำให้ยางขึ้นขอบนี่มันไม่ใช่ง่ายนะครับ ถ้ายางเก่ายางหมดสภาพยางขอบ เสียศูนย์นะครับ ขอบลวดขาดขอบลวดยืดนะครับ มันจะขึ้นขอบยากนะครับ ยางบางเส้นใช้เวลาปั้มกันอยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้เงินเขาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่างานกินหมูนะครับ บางที่ ลูกค้าซื้อยางเรเดียลไม้ใส่ซื้อยี่ห้อเกรดต่ำๆโอ้โห เล่นกันอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ไม่ยอมขึ้นขอบนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นยางใหม่นะครับ แต่ขอบ ขอบยางมันไม่ดีนะครับ เพื่อนๆมันก็ขึ้นขอบยากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็พิจารณายี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ขนาดยางให้เหมาะสมกับวงล้อนะครับ ก็จะขึ้นขอบง่ายนะครับ เอาคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ